สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนนะครับ มาชิม กล้วยนะครับ ซึ่งเป็นกล้วยด่างนะครับ กล้วยด่างฟลอริดานะครับ มาดูนะครับ ต้นแม่เขาเนี่ยนะครับ เราได้มาตั้งแต่หน่อประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ หน่อเท่านี้นะครับ ต้นละ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาท เพื่อนนะครับ ซื้อมาให้ปลูกให้ดูแลนะครับ จนต้นใหญ่ ต้นแม่เขาต้นใหญ่แล้วก็ออกลูกให้เรานะครับ และนี่คือ หน่อของเขานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการขยายไปเรื่อยช่วงนี้ไม่มีราคานะครับ ราคาอาจจะไม่สูง นะครับ แต่ว่าเราก็ปลูกเพื่อ เป็นความสุขนะครับ ประดับเผื่อว่าเพื่อนเขาบอกว่าเผื่อเขามีบ้านหลังงามๆจะได้เอาไปเป็นไม้ประดับนะครับ อันนี้เราก็เลย ครั้งแรกนะครับ ที่เรามีกล้วย กล้วยด่างสุกนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนเขาก็เคยเอามาลงกินให้ดู แต่เราก็เลย อยากพอมีของตัวเองก็เลยอยากจะลองเอามาชิมให้ทุกคนดูนะครับนี่นะครับ สุกเรียบร้อย ดูรสชาติของเขานะครับ ชิม ไม่เคยกินเลยนะครับ อันนี้ครั้งแรกนะครับ ลูกอาจจะไม่ สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ นะครับ อืม รสชาติเหมือนกล้วยไข่ครับ หอม รสชาติเหมือนกล้วยไข่ กล้วยหอม กล้วยไข่ อร่อย ใช้ได้เหมือนกันครับ ครับผม เดี๋ยวเราจะทำการ ขุดหน่อ เพื่อเอาไปปลูกขยายนะครับ เอาไว้ เผื่อมีบ้านหลังงามๆสวยๆ เอาไว้ประดับบ้าน เป็นไม้ประดับ จะได้รู้ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยมีราคาแพงนะครับ เป็นไม้ประดับที่มีราคาแพง มากครั้งหนึ่ง นะครับ ถ้าเป็นสมัยราคาแพงๆเหมือนตอนที่ซื้อต้นแม่มานะครับ เจ็ดหน่อนะครับ สงสัยจะได้ เอาที่นอน มานอนเฝ้านะครับ ครับผม อันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ